นายสกลธี ภัททิยกุลอดีตรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเปิดใจหลังได้กลับมาพรรคพลังประชารัฐในฐานะหัวหน้าทีมดูแลว่าที่ผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครโดยยอมรับว่ารู้สึกตื่นเต้นและขอบคุณพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคที่ได้ให้โอกาสเข้ามามีส่วนร่วมดูแลนโยบายและตัวผู้สมัครส่วนจะลงสมัครสสบัญชีรายชื่อหรือไม่ขึ้นอยู่กับหัวหน้าและกรรมการบริหารพรรคเพราะตอนที่พลเอกประวิตรชวนเข้ามาทำงานตนก็ได้ตอบรับทันทีส่วนจะเป็นการทำให้เสียฐานเสียงส่วนนี้หายไปหรือไม่นายสกลธียอมรับการตัดสินใจครั้งนี้และมองว่าเรื่องคะแนนเสียงมีโอกาสเปลี่ยนได้ตลอดเพราะการเลือกตั้งสสในกรุงเทพสามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอและจะชี้ขาดในสัปดาห์สุดท้ายเหมือนการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่ผ่านมาทั้งนี้ลุงป้อมที่เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐจะโชว์จุดขายอะไรมาสู้กับพลเอกประยุทธ์นายสกลธีกล่าวว่าพลเอกประวิตรเป็นลักษณะเหมือนผู้ใหญ่ใจดีเป็นคนที่ทำมากกว่าพูดผลงานที่ได้ทำไว้จะมาใช้หาเสียงและจะมาต่อยอดโครงการบัตรประชารัฐเจ็ดร้อยบาทซึ่งจะตอบโจทย์และมีเรื่องอื่นเสริมเข้ามาเพื่อคนกรุงเทพมหานครด้วย